สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาจินตคณิตนาดาวเนาะคุณครูชื่อว่าครูเอ๋ยแน่นะหลายคนจำได้แล้วแน่นอนเนาะคุณครูชื่อว่าครูเอ๋ยนะคะ วันนี้เรามาทวนมือกันก่อนดีกว่านะคะท่าแรกคือท่าเตรียม ทุกครั้งเลยในทุกสัปดาห์เราจะต้องทวนมือกันเนาะท่าแรกคือท่าเตรียมแบบนี้ เก่งมากๆเลยนะคะขึ้นท่าเตรียมไว้ ต่อไปเซตศูนย์นับ 1 2 3เก่งมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งเนาะเซตศูนย์นับ 1 2 3เราเรียนหลักหน่วยเก็บมือซ้าย ใช้มือขวาของนักเรียนนะคะ เราเรียนหลักหน่วย เก็บมือซ้าย ใช้มือขวาของนักเรียนเนาะเรามาทวนการนับเลขกัน เลขที่ 1 1 นิ้วเป็นเลข 1เพิ่มมาอีก 1 นิ้วเป็นเลข 2เพิ่มอีก 1 นิ้วเป็นเลข 3ดึงออกมาอีก 1 นิ้ว หลายคนที่ไม่ได้นับแบบนี้ได้นะคะ 1 2 3 4 เป็นเลข 4 ต่อไปเราจะเป็นเลข 5 เก็บ 4 นิ้วดึงนิ้วโป้งขึ้นเป็นเลข 5 เหมือนท่าอะไรเอ่ย เยี่ยมเยี่ยมเลยใช่ไหม เก็บ 4 นิ้วดึงนิ้วโป้งขึ้นเป็นเลข 5 เหมือนท่าเยี่ยมเลยนะคะ 5เพิ่มออกมาอีก 1 นิ้ว 5 กับ 1 เป็น 6 หรือจะนับ 5 และ 6เพิ่มมาอีก 1 นิ้วเป็น 7 5 กับ 2 เป็น 7 หรือจะนับ 5 6 แล้วก็ 7เพิ่มมาอีก 1 นิ้วเป็น 8 หลายคนที่มืออาจจะยังไม่แข็งแรงนะคะ เอาอีกข้างหนึ่งจับช่วยไว้ก่อนได้เนาะ จับช่วยอย่างนี้ไว้ก่อนได้นะคะเป็น 8 อย่างนี้ 5 กับ 3 ใครไม่ได้นับ 5 6 7 แล้วก็ 8 สุดท้ายเลข 9 เอามาทุกนิ้วเลย นับพร้อมกันค่ะ 5 6 7 8 9 อีกครั้งนะคะ 5 6 7 8 9หลายคนเริ่มจำกันได้แล้ว ทวนครั้งสุดท้ายค่ะ เตรียม เซตศูนย์ 1 2 3 เก็บมือซ้ายชูมือขวาขึ้นนับเลขพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 เก่งมากๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆ หรือผู้ปกครองช่วยกันนะคะ หาเตรียมดินสอหรือและดินสอสีนะคะสองอย่าง ดินสอและดินสอสีนะคะ และขาดไปไม่ได้เลยพระเอกของเรา สมุดวิชาคุณครูนะคะ เหมือนเดิมเลยจำได้ไหม ที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะนี่ สมุดวิชาคุณครูเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนได้มาปุ๊บค่อยๆเปิดนะหน้านี้ทำไปแล้วใช่ไหม แล้วก็เปิดไปอีกหน้าหนึ่งทำไปแล้วเหมือนกันเราก็เปิดไปอีกหน้าหนึ่งทำไปแล้ว3หน้าแล้วนะ เปิดไปหน้าสุดท้ายวันนี้เราจะมาเรียนหน้านี้ค่ะหน้าที่4หน้านี้เลยนะหน้าที่4เห็นไหมเป็นเลข4เนาะเหมือนเดิมมาดูก่อนเนาะว่าหน้านี้มีตัวอะไรกันบ้างมีอะไรเอ่ยพี่หมู มีตัวอะไรสองตัวขนขาวๆตัวอะไรนะพี่แกะรู้จักกันไหมคะพี่แกะเนาะขนนิ่มๆเลย สำหรับหน้านี้เรามาฟังคำสั่งพร้อมๆกันค่ะพี่หมูให้น้องๆช่วยระบายสีตัวเลขพร้อมแสดงสัญลักษณ์นิ้วมือหน้านี้เป็นเลข2ใช่ไหมมือ2ทำยังไงนะอย่างนี้ ใช่ไหมคะมือ2ทำยังไงอีกรอบนึงนะอย่างนี้ เก่งมากๆเลยค่ะเราได้มือ2กันไปแล้วต่อไปเรามานับพี่แกะกันนับ1 2มีกี่ตัวนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ1 2สรุปพี่แกะมีกี่ตัวคะ2ตัวน่ารักเลยใช่ไหม เรามาช่วยกันระบายสีพี่แกะให้สวยงามใช้ดินสอสีระบายนะคะนี่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูได้นะคะเป็นการฝึกกล้ามมือของน้องๆนะคะและยังฝึกสมาธิด้วยระวังจะออกนอกเส้นนะคะไม่สวยไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะเรากำลังอยู่ในวัยฝึกเนาะและหลังจากเราฝึกแล้วเราก็จะได้สมาธิที่ดีกับกล้ามมือคือที่แข็งแรงด้วยใช่ไหมคะหลังจากนักเรียนระบายพี่แกะให้คุณครูนี่จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเสร็จแล้วระบายอีกตัวนึงจิ๊ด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 อย่าลืมระบายเลข2ให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมระบายเลข2ให้คุณครูด้วยนะคะระวังจะออกนอกเส้นเนาะใช้สีอะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบของนักเรียนเลยนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกเสร็จแล้วระบายเลข2แล้วระบายพี่แกะแล้วอย่าลืมระบายพี่หมูอุดอุดให้คุณครูด้วยใช่ไหมพี่หมูอุดอุดก็อยากมีสีเดี๋ยวร้องไห้ใช่ไหมไม่ได้ระบายสีตรงนี้ด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนระบายสีหน้านี้เสร็จแล้วนะคะหลังจากระบายสีหน้านี้เสร็จแล้วเปิดไปหน้าถัดไปเลยค่ะ เปิดไปหน้าถัดไปเลยค่ะหน้าถัดไปเป็นหน้าที่5หน้าถัดไปเป็นหน้าที่5เราจะเห็นนิ้วมือแบบนี้ เป็นเลขอะไรใครไม่รู้นับได้นะคะ1และก็2เป็นเลข2นั่นเองเราจะเห็นนิ้วมือแบบนี้นะคะวิธีเขียนตอนนี้เราจะใช้ดินสอแล้วนะเราจะใช้ดินสอเขียนตามจุดปะที่คุณครูมีไว้ให้นะคะเขียนตามจุดปะวิธีเขียนโค้งลงอย่างนี้ ลากลงแล้วแนวนอน ช้าๆนะคะ โค้งลง เฉียงลงและแนวนอนอีกรอบหนึ่งนะคะ โค้งเฉียงลงและแนวนอน ง่ายไหมคะ เด็กๆลองฝึกทำได้ทุกข้อเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีนิ้วมือให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆทำกันได้เลยไหมเอ่ย ต้องสวยแน่ๆเลยคุณครูรอดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย